أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلى الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين ว่า شهدوا أنبينا محمدًا أ ب د ล ه ورسوله أرسله الله ر أما ะ س ل ะ ل ي ك م ا ل ل า و ه ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับคอสฟิกเปรียบเทียบช่วงการละหมาดตามนบีนะครับกับหนังสือชุดของเชคอิบนุรุชไรมอลลอฮ์นั่นก็คือหนังสือบิดาตุลมุสตะฮิดวะนิฮายะอัลมุกตซิดซึ่งก็ถือว่าเป็นฟิกมมกอรอน เล่มแรกๆเลยนะครับที่มีการรวบรวมอัศนะของนักวิชาการชาวสลับเอาไว้วันนี้ครับประเด็นที่เราจะมาคุยกันครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่ามีความน่าสนใจกับพี่น้องหลายๆท่านนั่นก็คือในเรื่องของการละหมาดเนี่ยตกลงเนี่ยผู้หญิงสามารถนำละหมาดได้ไหมผู้หญิงนั้นสามารถนำละหมาดได้ไหมหรือว่าผู้หญิงนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ชายนำละหมาดผู้หญิงก็ควรจะละหมาดแยกกัน อินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้เรามาคุยกันเช่นเดียวก,กันกับประเด็นครับพี่น้องบางท่านอาจจะได้ข่าวนะครับรู้สึกว่าที่ประเทศอเมริกามีอยู่มัส,สยิดหนึ่งที่ว่ายิมานเป็นผู้หญิงนำละหมาดท,ทั้งผู้หญิงแล้วก็นละหมาดท,ทั้งผู้ชายนลกว,วิชาการชาวสลับมีทัศนะอย่างไรบ้างวันนี้เราน่าจะได้คุยกันอินชาอัลลอฮ์ครับผมก็ถ้าใดที่ใช้หนังสือชุดเดียวกับผมนะครับหน้า339นะครับผมอัลมาสอะลรับิอ์ اختلفوا في إمامة المرأة فالجمهور على أنه لا يجوز أن أم تأم الرجال واختلفوا في إمامتها النساء فأجاز ذلك الشافعي ومنى ذلك مالك وشاسع أبو ذر والطبري فأجاز إمامتها على الإطلاق خب ابن رشد رحمه الله نخبر بعضنا نخب นักวิชาการมีความเห็นต่างในเรื่องการที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหมามการที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหมามหรือเป็นผู้นำถามว่าเหตุผลทำไมถึงมีขีรบครับประการแรกก็คือเนื่องจากตัวบทที่ท่านนบีมูฮัมมัดสลลลของอัลเลฮสซลัมได้พูดไว้ชัดเจนนะครับเมื่อตอนที่ท่านได้ข่าวเมื่อตอนที่ท่านนบีมูฮัมมัดสลลลของอัลเลฮสซลัมนะครับท่านได้ข่าวว่ามีเมืองที่เขาเอาผู้หญิงมาเป็นผู้ปกครองท่านนบีมูฮัมมัดสลลลของอัลเลฮสซาลัมพูดไว่าไงครับลายิยอัล,ลมุม วัลลาอูัมรุฮุมอัลมาระกลุ่มชนใดก็ตามที่เอาผู้หญิงมาเป็นผู้นําในการบริหารจาัดก,การกลุ่มชนนั้นไม่มีทางที่จะประสบกับความสําเร็จได้อันนี้คือตัวบทที่ชัดเจนที่นักวิชาการเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของความเสียความจุดต้องของฮะดิษบทนี้และยุฟรลโคมวลาอัมรุมอัลมาระอฮะดิษบทนี้นะครับไม่ใช่ฮะดิษที่ประนามผู้หญิงนะครับผมเพียงแต่บอกให้รู้ว่า โพลัสบาตระนั้นสร้างผู้ชายผู้หญิงมาด้วยกับอานาจที่แตกต่างกันซึ่งอย่างที่เราทราบก็คือตามธรรมชาติของผู้ชายจะเป็นเพศที่โพลัสสร้างมาให้มีความทะเยอทะยานจะมีเรื่องของการแสวงหาอำนาจเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้ชายที่เป็นต้องเป็นผู้ดูแลต้องเป็นผู้เลี้ยงดูต้องแบกรับอานาจในเรื่องการเลี้ยงดูในภาพรวมดฉะนั้นโพลัสก็สร้างธรรมชาติของผู้ชายให้มีในเรื่องของความเป็นภาวะผู้นำ ในคะผู้ที่ผู้หญิงครับพี่น้องบางท่านอาจจะบอกผู้หญิงปัจจุบันที่ฉลาดมีเยอะแยะจบดักตรงจบดอกเตอร์มีความสามารถเป็นผู้ปกครองก็มีเยอะไม่ใช่หรืออาจารย์คําตอบก็คือก็ใช่ครับผมก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงนั้นไม่มีความเฉลียวฉลาดความลฉลาดก็มีบางท่านอาจจะมากกว่าผู้ชายในหลายๆเรื่องเพียงแต่ว่าในเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเพศหญิงจะไม่ใช่เพศที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องของการเป็นผู้นํา คือถ้าเกิดว่านางเจอผู้ชายที่นางยอมรับนางเจอผู้นางผู้ชายที่นางให้การเคารพนับถือนางก็พร้อมที่จะให้เขานั้นเป็นผู้นำนั่นคือธรรมชาติที่ผู้ลอสุบฮานร,ราสร้างเพศชายกับเพศหญิงมาให้ไม่เหมือนกันแต่ว่าให้มาเติมเต็ม,ตมกันเพื่ะนนะครับตัวบทที่ท่านอับดุลลาห์สุบฮานราสร้างเพศชายกัดเพศหญิงมากลุ่มชนทีน่เอาผู้หญิงมาเป็นผู้นํานั้นจะไม่มีทางประสบกับความสํานราสร้างีพศ้ายับเพศหญิขขงามาให้ไม่เหมือนกมาดล่ ในเรื่องของการนมัสการาถ้าเรากลับมาดูที่อิบนุรุชในมวลลับบอกไว้นะครับบอกไว้ครับฟัลจุมฮูรอ่าอิบนุรุชใช้คำว่าจุมฮูรแปลว่านักใช้การส่วนใหญ่ที่เป็นชาวซาลับแต่ไม่ใช่ทุกคนมีบางคนเสียงแตกไปบ้างจุมฮูรเนี่ยซาลับส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าไงครับไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นอิหม่ามให้กับผู้ชายได้สาเหตุหนึ่งก็เรียกกับตัวบทแรกที่บอกไปวัากตลาฟูฟีอิมามะติฮาลินิสะ อ่ะตอนนี้ครับอิมรุชมาบอกต่อครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอิหมามนำให้กับผู้หญิงด้วยกันล่ะประเด็นเนี่ยมีคีรเล็บในหมู่นักวิชาการว่าได้ไม่ได้เป็นคี้เลบที่ว่ามีเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่ฟะอาจจะะด h e radical อยู่ซึ่งอิหมาม shafi'i rahimullah เนี่ยบอกว่าอนุญาตให้ผู้หญิงนำละหมาดก,กับผู้หญิงด้วยกันได้วะมาน่อาะ radical m a d ในขณะที่อิหมาม madikab r a h i m u ลอเนีย่ยท่านมองว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ แล้วมาดูชงอาจนิดนึงครับในกรณีที่หม่่มชาฟีที่บอกว่าได้นะครับก็เป็นมัสยิดหนึ่งของหม่ามอาหมัดบินฮัมบับนเช่นเดียวกันก็คือหม่่มอาหมัดมัสยิดฮัมบารีกับมัสยิดชาฟีบอกผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงด้วยกันได้โดยที่ว่าผู้หญิงนั้นที่เป็นอิหม่ามต้องอยู่ตรงกลางแถวคือไม่ใช่นำนะครับคือผู้ชายปกติถ้าเป็นอิหม่ามคือผู้ชายจะอยู่หน้าสุดถูกไหมครับแล้วก็ม้มุมอยู่ข้างหลังแต่ถ้ามุสลิมะเป็นอิหม่ามุสลิมะนั้นต้องอยู่แถวเดียวกับม้มุมแถวแรก อยู่แถวแรกแถวเดีวยวกับมามุมโดยอิหมามอยู่ตรงกลางถ้าในกรณีที่มีอิหมามหนึ่งคนมามุมหนึ่งคนมามุมจะอยู่ขวามือของอิหมามอันนี้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าผู้หญิงนำละหมาดผู้หญิงด้วยกันเนี่ยนะสับชาฟีมัสับฮัมบานีบอกว่าได้เดีวยวกับตัวบทที่ว่ามีสายรายงานที่ว่าที่หญิงชายเนี่ยก็เคยนำละหมาดโดยที่ว่านางน,นั้นยืนอยู่ตรงกลางของซอฟแรกที่นางเป็นอิหมาม ซึ่งนักชการในรุ่นปัจจุบันครับหลายๆท่านก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทําด้วยซ้ำคือถ้าเกิดว่าผู้หญิงอยู่หลายคนการได้ชมาอะก็แน่ใจดีกว่าซึ่งในที่นี้ครับก็คืออิหม่ามผู้หญิงเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางถ้าละมาสองคนไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงเหมือนกันในกริเทอร์ผู้ชายนําผู้ชายให้มามุมอยู่ขวามืออิหม่ามแต่ถ้าเกิดผู้ชายนําผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องอยู่แถวหลังแต่ถ้าผู้หญิงนําผู้หญิงนะครับ มามุมก็อยู่ขวามือของอิหมามเช่นเดียวกันครับผมถ้าไม่เคลียร์ตรงไหนก็เดี๋ยวพี่น้องสอบถามสักถามมาได้ครับผมเงี้ยที่ไหครับวะชอ,อรอับูซาวัตบรีอิหมามตบรีครับกับอบูซวครับมีความเห็นต่างไปจากกลุ่มเลยเพราะทั้งคู่บอกว่าไงครับบอกว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถนำละหมาดได้หมดเลยจะนำผู้ชายก็ได้นำผู้หญิงเดียวกันก็ได้ทําไมเขาถึงมองอย่างนั้นครับที่เขามองอย่างนั้นเขาบอกว่าไงครับตัวบทนบีพูดไว้กว้างๆนี่ คือประการแรกไม่มีตัวบทชัดเจนที่ห้ามการที่ผู้หญิงจะเป็นอิหมัม่อันนี้คือทัศนะของท่านนะครับซึ่งอิมนุรุชเชคคำว่าชั้ซ่าคือเป็นทัศนะที่ว่าค้านแบบไม่ถูกนํามาพิจารณาไม่ถูกพิจารณาแต่แล้วมาดูเหตุผลครับทำไมอิหมัม่นโตบรีกับอิหมั่อบุลโซดบอกว่าได้ประการแรกเขาบอกว่าก็ไม่มีตัวบทห้ามนี่เมื่อไม่มีตัวบทห้ามก็ต้องกลับไปหาอัสลุนอัสลุนก็คือตัวบทหลักที่ว่าอย่าอุมุลกุมอัการอฮุมดิกตาบิลาถูกไหมครับ จะนําผู้ที่จะนําละหมาดได้ผู้ที่เป็นอิหมามได้ก็คือผู้ที่มีความรอบรู้เกี่ยวกับกุรานมากที่สุดเขาบอกถ้าผู้ผู้หญิงรู้มากกว่าผู้ชายก็ผู้หญิงก็นําละหมาดได้แต่ทัศนะนี้ครับถูกมองว่าเป็นทัศนะที่ชา์าก็คือทัศนะที่ไม่ถูกนํามาพิจารณาเพราะว่ามันขัดกับมติส่วนใหญ่แล้วก็เหตุผลที่นํามาเนี่ยฟังไม่ขึ้นอันนี้คือสหรับชาวสลับมองมาบแบบนี้นะครับผมว่าอินนามาอิฟกัลจุมฮูรครับในขณะที่จุมฮูรเนี่ย นักวิชาการส่วนใหญ่ครับบอกว่าไงครับไว้นามธรรมะฟักลจุมฮุรอัลามันอีฮะอันตะอุมะริจันหรือนูเราแกานะจาอิซันละนาะกะละเนาะนี่แกในขณะที่จุมฮุดบอกว่าไงครับจุมฮุดบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดผู้หญิงนำผู้ชายไม่ได้ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายไม่ได้แต่ผู้หญิงอ่ะนำละหมาดกดันเองได้อันนี้คือตามทัศนะของอิหม่ามชาฟีกับอ,อิหม่ามอามัดบินฮามันรอฮิมัอฮ์ทีนี้ครับ ขาบอกว่าไงครับถ้าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้อันนี้คือที่จุมฮุดบอกที่บอกว่าเนี่ยอิหมัมตตบารีกับอบุโซดเนี่ยเป็นทัศนะที่ไม่ถูกนํามาพิจารณานะที่บอกว่าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้ไม่ถูกนํามาพิจารณาเพราะอะไรครับเพรา้เหตุผลว้2สองอย่างแหละนะคอยและดิกอานิสซอดลิลอวันหากผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้มันต้องมีสายแรงงานบ้างที่ว่ามันต้องมีที่มัสักมัสซิดหนึ่งที่ว่ามีผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายมันต้องมีสักสายแรงงาน แต่นี่คือไ,ไม่มีเลยไม่มีเลยแม้แต่จะเป็นสายงานที่ดอย์ิบที่บอกว่ามีการให้ผู้หญิงนั้นนำละหมาตผู้ชายวะลีอันหูอ้ายดัลละมาการาสุนนะตุฮุน์ฟิสสลาะตะเอขีรอันริจานถ้าหากว่าผู้หญิงสามารถนำละหมาตผู้ชายได้คงจะไม่มีสุนนะที่ว่าเวลาละหมาตรวมกันเนี่ยให้ผู้หญิงอยู่หลังไกลผู้ชายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถูกไหมครับแบบที่ท่านนบีมอสลัมบอกครับเวลาละหมาดชะมอาบ แถวที่ประเสริฐที่สุดของผู้ชายคือแถวที่อยู่ถัดจากอิมามแถวแรกแถวสองแถวสามนี่คือประเสริฐที่สุดส่วนแถวของผู้หญิงที่ละหมาดที่สุดที่ประเสริฐที่สุดในการละหมาดชมาะก็คือแถวของผู้หญิงที่อยู่หลังสุดจากชมาะซึ่งจุมฮูนก็บอกว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าผู้หญิงมานำหน้าผู้ชายไม่ได้เพราะการละหมาดของนางดีที่สุดนางต้องอยู่หลังสุด ซึ่งเขาบอกว่าไงครับอุลมาอานหไลสัยชูสุละหุณอัตตะกัดดุมอัยไลฮิมซึ่งก็แปลว่าก็ไม่อริยาตให้นางนั้นอยู่นำผู้ชายได้ลิกาลีอัลิสซลาตุะสลลมอัครีรูหุนให้ถอัครฮุนอัลลอฮ์เพราะจากตัวบทที่ท่านอับดลีมมุสลิมส์บอกว่าไงครับให้นางเนี่ยอยู่ท้ายที่สุดเหมือนกับที่พอกร้อนนั้นให้พวกนางนั้นอยู่ตอนท้ายนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่จุมูุให้ครับผม ولذلك أجاز بعضهم إمامتها النساء إذ كنا متساويات في المرتبة في الصلاة ซึ่งในขณะที่นักชาการก็ในที่นี้นะครับใช้คําว่าบางส่วนแต่ถ้าเรา,เราไปดูตำราเล่มอ,อื่นก็คือจะใช้คําว่าจุมฮูนที่ว่าอนุญาตให้ผู้หญิงนําละหมาดผู้หญิงได้โดยที่ว่าต้องให้อยู่ระดับเดียวกันมุตสาวยัดฟิลมารตบะฟิสซศละต้องอยู่ในแถวระดับเดียวกัน ม้อนุไอด้นนั้นและดังนั้นบาริสเดริลอวันเพราะอะไรครับมีรายงานจากสลับบรรดาซาบาว่ามีการกระทาเช่นนี้ด้วยก็คือให้หญิงนำละหมาดผู้หญิงว่ามันอาเจอีมามตาฮ่าินนามซฮบะอิลามะรบวับูดาวดมีการดถึอุมูรักะอันนรัสุรุลลาศรีักายมเยียนเธอในบ้านของเธอแ็นอิัซึ่งจากตัวบทเขาบอกไงครับ นักวิชาการที่มองว่าผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงได้เนี่ยที่บอกว่าผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงได้ยึดตามสายรายงานที่รายงานจากท่านอบูดาวูดครับอยู่ในฟื้นคอยหมาบูดาวูดจากคิสอุมูบารกอที่ว่าทรสรสร่านอัสล็อสเลสตัมเนี่ยเคยไปเยี่ยมนางที่บ้านของนางแล้วท่านนบีก็เพราะว่ายังไม่มีการละหมาดกันท่านนบีก็ให้มีคนมาอาจารย์ให้พวกนางก็คือมีผู้ชายมาอาจา์ให้ แ,แปลว่าผู้หญิงนะครับไม่มีสุนนะให้อาดานเสียงดังให้มีผู้ชายอยู่ถ้านราซูนแล้วสโลโลสลัมนี่ยให้มีผู้ชายมาอาดานให้กับพวกนางแล้วก็ให้ตัวของนางก็คืออุมมุบารกอเนี่ยเป็นอิหมามนำละหมาดบรรดาผู้หญิงที่อุทนะประเด็นเสริมครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีหนึ่งเรามาดูประเด็นเสริมครับเชคมีบาสโซนิโมลล์เช่นเดียวกันครับท่านก็พูดตามทัศนะที่ว่ามา ก็คือท่านก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายแต่ว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทําถ้าผู้หญิงละหมาดกันมีอยู่กันหลายคนเนี่ยที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหม,มั่นเป็นอิหมั่นได้หมดเลยทั้งละหมาดฟัสดูหรือละหมาดซุนนะหรือละหมาดตอราวีะอะไรก็ตามที่มีแบบบัญญัติมีบทบัญญัติให้ละหมาดเป็นฉามาเนี่ยผู้หญิงสามารถเป็นอิหมั่นให้กันได้ซึ่งในที่นี้ครับผม ย้ำอีกทีนึงนะครับอย่างอิม่ามโนวีนะฮะพอิสที่ท่านบอกที่บอกว่าท่านอย่างไอาชากับอุมุสซัลมาเนี่ยที่มีสายรายงานว่าท่านเนี่ยก็เคยเป็นอิหมามให้กับมาดาผู้หญิงด้วยเนี่ยนางนั้นอยู่การแถวไม่ได้นําหน้าตรงนี้ก็ขอเน้นอีกรอบหนึ่งนะครับเน้นอีกรอบหนึ่งซึ่งประเด็นที่มองว่าได้หรือไม่ได้ก็ตามตัวบทที่ว่ามา ซึ่งในที่นี้ครับถ้าหากว่าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายไปแล้วลหละถ้ายังไม่หมดเวลาละหมาดนะครับผู้ชายต้องมาละหมาดใหม่เพราะถือว่าละหมาดของผู้ชายใช้ไม่ได้ส่วนละหมาดของผู้หญิงใช้ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าผู้หญิงสมมติสมมุติว่านำละหมาดผู้ชายคือตอนแรกไม่หนูแล้วก็ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายการละหมาดของผู้หญิงนั้นถือว่าถูกต้องเพราะพบเงื่อนไขแต่การละหมาดของผู้ชายถือว่าใช้ไม่ได้ต้องกลับมาละหมาดใหม่ถ้ายังไม่หมดเวลานี่ก็ ว่าเรื่องของการเป็นอิหมามของผู้หญิงครับว่ารออาลัมครับผมคุณมูฮัมหมัดซาเลนะครับมาตาอีนะทำดีนะบารักัลลอฮพี่คุณคุณฟางรูปให้กำลังใจมานะครับแล้วก็อาจาะคอนดิบบอกชัดเจนครับจะจะถูมุลลอฮุอยรันครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่สลามมานะครับคุณฮะซาดานะครับสลามมาก็วะะอลัยกุมุสสลาม์อตุลลอฮ์วะบารักข์ดูครับผมนี่คือประเด็นว่าเรื่องของการ ที่ผู้หญิงนำละหมาดได้หรือไม่ก็ได้คำตอบน้าที่ว่าอินชาอัลลอฮ์วะลาอัลลอฮุอัลลอสุมาตราะนเป็นผู้ที่รู้ดียิ่งที่สุดผู้หญิงนั้นไม่สามารถนำละหมาดให้ผู้ชายได้ต่อให้เป็นเด็กเล็กเลกก็ตามแต่ว่าจะบอกว่าในบ้านเนี่ยก็เป็นเด็กเล็กเนี่ยฉันก็ต้องไปดีมาก็ถือว่าใช้ไม่ได้เช่นเดียวกันพยายามเทรนเด็กของเราครับเทรนเด็กของเราหนุ่มของเราให้เขา สามารถมีความสามารถในเรื่องของกุรานแล้วก็ให้เขามานำละหมาดส่วนถ้าเกิดว่าผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงด้วยกันผู้หญิงสามารถนำละหมาดได้โดยที่ว่าต้องอยู่แถวเดียวในแถวแรกแล้วผู้หญิงนั้นอยู่ตรงกลางความรู้เสริมครับในกรณีที่เวลาละหมาดเราพูดถึงมัสยิดถึงที่ไหนก็ตามผู้ชายละหมาดกับผู้ชายถ้าเกิดว่าแถวมันเต็มมันแน่นพื้นที่มันแน่นม,มุมสามารถมายืนข้างอิหมามได้โดยให้เรียงลําดับไปก็คือพยายามให้อิหมามอยู่ตรงกลาง คือถ้ามามุมมาปุ๊บอะที่มันเต็มไม่เหลือที่เลยคือมีที่แค่นี้แหละแล้วที่ว่างมีตรงอิหมามก็ให้ม้ามุมไปอยู่ด้านขวามือของอิหมามถ้ามีม้ามุมมาอีกคนนึอ่ะดูปุ๊บอ,อิหม,มัมตอนเนี้ยม้มอิหมามอยู่ซ้ายใช่ไหมมามุมคนอยู่ขวางั้นเราก็ไปอยู่ด้านซ้ายของอิหมามคือพยายามให้อิหมามอยู่ตรงกลางหรือถ้าจะมีน้ำหนักหนักไปทางไหนให้หนักไปทางขวาให้หนักไปทางขวาก็วลลาา่ารอฮุตจาได้แลัมครับนี่วันนี้สลามมาก็ วะอะลัยกุมุสสลามุตุลลอฮฺวะบาริกาตุฮฺขะผมก็อินชาอัลลอฮะครับประเด็นนี้เราคุยกันรูปลักษณ์นะครับค่อนข้างจะไม่ได้เจาะลึกคือถ้าจะเจาะลึกมันจะมีตัวบทอีกบางตัวบทที่ควรจะมาพูดคุยกันแต่ขอละไว้นะครับผมงั้นเรามาดูในหนังสือของอิบนุรุชัยมุลลาะต่อนะครับในช่วงท้ายนะครับว่าฟีฮะดัลบบมาซาอิลุคาธียรตุนอะนีอิคติลาฟุนฟิสิฟตอัลมุชตะาิตะฟิลอิมาม

เพราะอะไรครับเพราะมศละส่วนใหญ่เนี่ยที่มันนอกเหนือจากที่อินุริชยกมาเนี่ยจะเป็นมศละที่ไม่มีตัวบทระบุชัดเจนหรือไม่มีตัวบทที่ค่อนข้างจะถือว่าระบุได้ก็คือเป็นมัศละอิสติฮันยเป็นการวินิจฉัยซึ่งอย่างที่เราย้ำหลายรอบแล้วอิปนรยยุรุชเรมูลลอ์ท่านถือว่าในหนังสือของท่านเนี่ยจะรวบรวมเฉพาะประเด็นคีราฟที่มีตัวบทที่ชัดเจนหรือมีตัวบทที่ค่อนข้างจะชัดเจนเท่านั้น คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของอิสติฮะแต่ท่านไม่เอามาพูดละท่านไม่เอามาพูดละเพราะนั้นท่านถือว่าเมื่อตัวบทไม่พูดถึงท่านก็ไม่พูดถึงเช่นเดียวกันท่านก็จอ,อยู่แตบเพียงเท่านี้ซึ่งก็ดีเช่นเดียวกันก็บอกว่าก็เนี่ยเป้าหมายหนังสือของเราก็คือเฉพาะประเด็นที่เป็นมันรัะที่มีการตัวบทอ้างอิงเท่านั้นนะครับผม ต่อไปครับงั้นตอนเนี้ยเราจบแล้วเรื่องของประเด็นอัอิมามะก็คือการเป็นผู้นำเราก็ได้คุยไปแล้วว่าตกลงใครควรจะเป็นผู้นําเด็กเป็นผู้นําได้ไหมหรือว่า,าคนฟาซิกเนี่ยเป็นผู้นําได้ไหมคนที่ฝ่าฝุนเนี่ยเป็นผู้นําได้ไหมเราไปละหมาดตามเขาได้ไหมเช่นเดียวกันกับที่ว่าผู้หญิงนั้นสามารถเป็นผู้นําได้ไหมก็เป็นเรื่องอิมามจบแต่เพียงเท่านี้ครับในครั้งต่อไปอินชอาล์วะครับเราจะมาคุยในประเด็นของผู้กลมที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของผู้นําเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นว่าใครจะเป็นผู้นําใครไม่ใช่ผู้นําแต่เป็นประเด็นที่ว่าสิ่งที่ผู้นําทำนะมีอะไรบ้างที่ม้ามุมไม่ต้องทําหรือม้ามุมต้องทําหรือสิ่งใดบ้างม้ามุมทําแต่อิหม่ามไม่ต้องทําเช่นเรื่องของการอิหม,ม่ามการกล่าวอามีอย่างเงี้ยอ่านฟาติฮจบปุ๊บอิหม่ามต้องอ่านอามีด้วยไหมเพราะในตัวบทก็คือท่านละมีมุสลิมส์บอกเฉพาะม้ามุมเท่ให้กล่าวอามี ตัวบทระบุชัดเจนแค่ไหนว่าอิหมา่ต้องอ่านอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันเช่นเดียวกันครับกับที่ว่าเรื่องของการตักเบี้ยตินเอืรอมอิหมา่กับม้ามุมการตักเบี้ยตินเอารอมเหมือนกันต่างกันตรงกันพร้อมกันอะไรยังไงแล้วก็เช่นเดียวกันกับประเด็นปีกย่อยอื่นๆนะครับผมเช่นอิหมา่นที่อยู่สูงกว่ามามุมได้ไหมสมมติว่าไม่ใช่พื้นระดับเดียวกันซึ่งก็เป็นประเด็นที่จะคุยกันในครั้งต่อๆไปครับผมพิ่ชาวันนี้คุยกันแบบ ร,รูปลั์นะครับประเด็นสั้นๆเผื่อผู้ฟังจะไดไ้ไม่หนักเกินไปในช่วงของฟิกมุกรอนก็จะจบเป็นหัวข้อหัวข้อท่านใดมีคอมเมนต์มีข้อแนะนํามีข้อเสนอใดใดยินดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะได้เรียนเป็นฟิกบวตี้ฟิกมุกรอนแบบบัวตี้อันนั้นอตอนนี้เราคงยังไม่คุยกันเพราะมันประการแรกคือเป้าหมายของเราคือเน้นเอาตำรับตําราของสับมาพูดคุยกันแล้วก็ไม่อยากให้ประเด็นมันแตกเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นกลัวจะไม่จบครับ วันนี้คุยกันเลยเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงของทับซีดครับอธิบายกุรอานครับอินชาอัลลอฮ์กูลุกุลิฮาดะวัสักฟุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีน่มินคุลนะมัสักฟุล็อปอินนุอัลกัฟูรอัลรฮีมซุบฮานละกล่าวมฮัมดิกะอัชฮะด์อัลลาอฮักระเบื้องเลยสุลามรัยกุมวะตุลลอฮวะบะเราะกาตุฮ์